สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อกันหนาว นิตติ้งนะคะ คอวี ถักจากคอแยกสี่มุม รหัสคลิปคือ หกเจ็ดสาม นะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ถักสอนนะคะ เปิดกลุ่มส่วนตัวสอนที่ Facebook ค่ะ มีค่าเรียน เก้าร้อย บาท เวลาเรียนแล้วแต่คนเรียนสะดวกเลยนะคะ ไหมสามารถใช้ไหมอะไรก็ได้ที่เราต้องการถักนะคะ มีสอนวิธีการหาแรงมือ แล้วก็วิธีปรับเปลี่ยนขนาด เวลาพี่เมย์สอนพี่เมย์จะสอนให้เราสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้นะคะ ถักเป็นตัวเล็กได้ ถักเป็นตัวใหญ่ได้นะคะ ด้วยไหมด้วยไม้นิดของตัวคุณเองเลย ไม้นิดที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นไม้นิดขนาด สี่มิล ขอบนะคะที่เป็นริมแขนริมคอเสื้อ จะใช้ไม้นิดขนาด สาม มิล ไหมที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นคอตตอนค่ะ ตัวนี้นะ เป็นคอตตอนเนื้อดีเลยนะคะ คอตตอนเส้นขนาด สี่พาย ตอนที่เตรียมไหมไว้เนี่ย หนึ่งกลุ่มนะคะ มันหนัก หนึ่งกิโล เสื้อตัวนี้หลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะ น้ำหนักของตัวเสื้อ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ไม่ถึงครึ่งกิโล อันนี้ไหมเหลือ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย หนึ่งพัน กรัมนะคะ ถักเสื้อตัวนี้ได้สองตัว เสื้อตัวนี้มือใหม่หัดถัก ถักนิดเป็นนะคะ สามารถเรียนได้ พี่เมย์สอนทีละขั้นตอนเลยนะคะ คลิปจะมีเรียงลำดับตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี ที่ สิบสาม สนใจเรียนก็แจ้งพี่เมย์ได้เลยนะคะ หรือจะสนใจซื้อเสื้อตัวนี้ที่เป็นเสื้อต้นแบบ ตัวนี้พี่เมย์ขายนะคะ เป็นฝีมือของพี่เมย์เอง เป็นคอวีคอแหลมที่ทรงออกมาแล้วสวยมาก แล้วก็เนื้อของตัวเสื้อนุ่มน่าใส่นะคะ ขนาดของเสื้อตัวนี้นะคะ หลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะ ตอนที่คำนวณนะคะ รอบศีรษะที่ใช้ในการคำนวณคือ ห้าสิบห้า เซน รอบอกของเสื้อตัวนี้หลังจากที่ถักเสร็จแล้ว รอบอก หนึ่งร้อย เซน ขยายได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปด เซนนะคะ ใส่ได้ ตัวเสื้อวัดจากหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงชายเสื้อ ความยาวของตัวเสื้อคือ ห้าสิบห้า เซน แขนเสื้อยาว หกสิบ เซน วัดรวมกับไอตัวที่เป็นแขนจ้ำตัวนี้นะคะ ความสูงของขอบจ้ำตัวนี้ เก้า เซน ขอบจ้ำจะเท่ากับชายเสื้อเป็นลายเดียวกัน มีความยืดหยุ่นนะคะ นุ่มยืดหยุ่นใส่สบาย เสื้อตัวนี้ตอนที่ถักนะคะ จะถักจากคอลงมาค่ะ จากถักคอลงมาแล้วก็จะมีเทคนิคของการถัก คอวี นะคะ ที่พี่เมย์พี่เมย์สาธิตวิธีการถักให้ดูทีละช่วงทีละช่วงเลยนะคะ คอเสื้อนะคะทำออกมา ทำออกมาทั้งหมดสามคลิป ถักให้ดูตั้งแต่ช่วงแรกตรงนี้เลยนะคะ จนมาเชื่อมต่อตรงกลาง จุดที่สำคัญที่สุดของเสื้อคอวีคอแหลมก็คือ ตรงเนี้ย มันจะต้องมีหนึ่งห่วง ที่จะต้องเก็บไว้เพื่อที่จะเอามา ถักเก็บ ให้มันเป็นคอวีสวยแบบนี้ แขนเสื้อก็จะมีสองคลิปนะคะ คอเสื้อจะมีสองคลิป แล้วก็จะมีการสอน วิธีคำนวณนะคะ คำนวณเพื่อที่จะหาตรงรอบอก เสื้อที่เป็นเสื้อ topdown เวลาเราเชื่อมต่อเราจะมีการเผื่อ ตรงใต้นี้นะคะ เพื่อให้ใส่สบาย ทีนี้ จะมีคำถามว่าถักขนาดพอดีรอบอกเลย ไม่ต้องเผื่อได้ไหม แนะนำให้เวลาถักเผื่อ นะคะ เผื่อห่วงตรงนี้ อาจจะเผื่อห่วงออกมาเสร็จแล้วมันเท่ากับรอบอกพอดีก็ได้ เพื่อให้เวลาเราใส่มันจะมีพื้นที่ที่เราสามารถขยับได้ตรงใต้รักแร้ ทำให้เสื้อมันไม่รั้ง หลังจากนั้นเราก็เชื่อมต่อเป็นวงกลมถักลงมาจนได้ความยาวของตัวเสื้อตามต้องการ จุดที่จะต้องระวังนะคะ ของเสื้อตัวนี้ก็คือการคำนวณ คำนวณเพื่อที่จะถักคอวี เสื้อตัวนี้จะถักดันให้คอด้านหลังมันสูงกว่าคอข้างหน้า เวลาใส่มันจะไม่โป๊ะ เห็นไหมคะ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอข้างหน้า และคอวีเวลาใส่ มันก็จะแนบ รับกับตรงที่ด้านบนของทรวงอกนะคะ อันนี้ทรวงอกนะ มันจะไม่ได้โป๊นะคะ มันจะอยู่ข้างบน ความลึกของคอวีตรงนี้ เราสามารถปรับได้ตามชอบ สามารถเพิ่มได้ ต้องการให้มันตื้นก็ทำได้นะคะ ในห้องมี ในห้องในคลาสมีแนะนำค่ะ ไหมอย่างอื่นก็สามารถถักได้นะคะ จะเป็นไหมที่เป็นเส้นขนาด เบอร์สี่พาย นะคะ เป็น ไหมพรมก็ถักได้ อันนี้เป็นไหมคอตตอนเลยนะคะ คอตตอนเนื้อดีเนื้อนุ่มเลย เนื้อสัมผัสของตัวเสื้อนุ่มนะคะ น่าใส่ เสื้อตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เป็นต้นแบบที่พี่เมย์ใช้ถัก ใช้ถักสอน สนใจก็สามารถสั่งซื้อกับพี่เมย์ได้เลย พร้อมส่งนะคะ รีดเรียบร้อยแล้ว พี่เมย์ขายราคา สองพันแปดร้อย บาท เป็นค่าแรงมือของพี่เมย์นะคะ รวมค่าส่งเรียบร้อย งานเป็นงานละเอียดค่ะ เป็นงานต้นแบบเลย สนใจสั่งได้นะคะ คนที่ใส่เสื้อผ้าไซส์ขนาด แอล ค่ะ จะใส่ได้ ความยาวของแขนเสื้อหลังจากที่เราใส่แล้วนะ มันจะยาว ยาวคลุมมือตัวนี้เลย ใส่สบายๆค่ะ ความยาวของตัวเสื้อก็ ลงไปอยู่ด้านบนของสะโพกล่าง ไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไปค่ะ เป็นจ้ำนิดนึง นอกจากเสื้อตัวนี้ที่พี่เมย์เปิดสอนนะคะ ก็จะมีเสื้อตัวอื่นอีกนะคะ เป็นเสื้อนิตติ้งก็มี เสื้อโครเชต์ก็มีนะคะ รายละเอียดจะมีลง ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ เราสามารถตามลิงก์ไปดูได้นะคะ จะมีลงรูปต้นแบบไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ สนใจเรียนตัวไหนก็สามารถสอบถามได้ หรือสนใจจะเป็นเจ้าภาพเสื้อถักก็แจ้งพี่เมย์ได้นะคะ เจ้าภาพเสื้อถักคืออะไร เจ้าภาพเสื้อถักก็จะเป็นการถัก โดยที่พี่เมย์จะถักตามขนาดที่คุณต้องการใส่ ส่วนเรื่องแบบเรามาคุยกันก่อนว่าเป็นแบบไหนนะคะ หลังจากตกลงกันได้ พี่เมย์ก็จะแจ้งไปว่าใช้ไหมอะไรในการถักถึงจะสวย ค่าแรงในการถักเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเจ้าภาพเสื้อถักก็จะให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของ รูปร่างที่ต้องการให้ถักส่งมาให้พี่เมย์ทางข้อความนะคะ แล้วก็ส่งมาส่งไหมมาให้ตามจำนวนที่ ต้องการในการถัก หลังจากที่ถักเสร็จแล้วพี่เมย์ก็จะมีการแจ้งค่าแรงไปนะคะ ว่าเสื้อถักตัวนี้ มีค่าแรงในการถักเท่าไหร่ ค่าส่งคืนเท่าไหร่ ไหมเหลือพี่เมย์ก็ส่งคืนให้นะคะ เลือกชนิดไหม เลือกขนาดไหมก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ขนาดก็เป็นขนาดของตัวคุณเอง เสื้อตัวนี้ที่ถักเนี่ยพี่เมย์ใช้ตัวขนาดมาตรฐานนะคะ ขนาดเป็นเบอร์ แอล ค่ะ รอบอกที่ใส่ได้ก็หนึ่งร้อยเซนถึงหนึ่งร้อยแปดเซนนะคะ ความยาวของตัวเสื้อห้าสิบห้าเซน ความยาวของแขนเสื้อหกสิบเซน น้ำหนักของตัวเสื้อสี่ร้อยแปดสิบกรัมค่ะ เป็นคอตตอนเนื้อดีนะคะ เนื้อนุ่ม สนใจรับเป็นเจ้าของแจ้งพี่เมย์ได้เลย หรือสนใจเรียนก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ อ่านรายละเอียดต้นแบบได้ที่ใต้คลิปนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้นะคะ โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาท เป็นกำลังใจให้กับพี่เมย์ในการทำคลิปนะคะ เพื่อแบ่งปันคุณ คลิปที่ลงที่ YouTube จะเป็นคลิปที่สอนถักฟรีนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลย ตัวไหนที่เปิดห้องสอนเปิดคลาสสอนพี่เมย์ก็จะมีแจ้งต่างหาก รหัสมันจะแตกต่างกันออกไปเลยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ